กาแฟฟรีนี่มันชื่นใจจริงๆ จะไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นขับรถผ่านตรงนู้นแล้วขนลุกดีแน่นอนนะส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเก็บตกนี่บอกตามตรงประกอบไม่ทันเฮ้ยโอ้โหเอากันแล้วเว้ย ช้าไม่ได้นะ หมดนะโทษนะครับหลังเดินนะฮะแถวนี้เขาว่าปลาเยอะเหรอ2 ปีซ้อนเลยนะ นี่แล้วนี่แล้วเอาจนได้ตัวที่3สงสัยขึ้นมาได้ไอตัวที่อยู่ใกล้เมื่อกี้ นี่แล้วจังหวะโรย
เดี๋ยวหลัง9 โมงเดี๋ยวเรามาพูดกติกาการดวลกันในวันนี้อีกทีนึง
โอเค ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ จะไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้น
นู้นเหรอเหลือเนี่ย
ใช่ ขับรถผ่านตรงนู้นแล้วขนลุกดีแน่นอน ยังไงครับวันนี้มีอะไรไหม
แล้วก็มีผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งคนนะคือน้าเบิร์ต นะไอ้หนูเชื่อนะนะครับเดี๋ยวหลัง9 โมงเดี๋ยวเรามาพูดกติกาการดวลกันในวันนี้อีกทีนึง
โอเค
นะตอนนี้ก็ไปเตรียมตัวกันเถอะมาช้าแล้วเรา
ได้ ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่บ่อธนกรฟาร์มกันอีกรอบนึงนะ ผมเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้เขาเปิดเก็บตกไอ้บ่อลูกใหญ่บ่อลูกตกเล่นเนี่ย <laughs> แต่วันนี้มันเป็นวันป่าสิง200 กิโลนะครับกับค่าคัน550 บาท นะผมไปเช็คข่าวมาว่าวันเก็บตกไอ้บ่อลูกใหญ่ลูกเนี้ยนะส่วนมากเพื่อนๆมาจะรวยกันทุกคน เราก็อยากจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นบ้าง <laughs> แต่ไปดูโปรแกรมเขายังไงไม่รู้นะวันนี้กลายเป็นวันซิง200 โลนะก็ประมาณนี้ผมมาถึงเวลาใกล้จะเริ่มแล้วยังไงเดี๋ยวรีบไปประกอบอุปกรณ์ก่อนนะวันนี้หลัง9 โมงมีเกมให้เล่นด้วยกับทีมงานของบังฟานแล้วก็นาโต้งนะเดี๋ยวไปว่ากันกติกาเป็นยังไงนะและผลประกอบการจะออกมาในรูปแบบไหนเลยชุดอุปกรณ์ที่เอาไว้ตกน้ำเช้าเนี่ยเป็นคันเวท86นะลอกเป็น Alpha SV สายในลอกเนี่ยผมใส่เป็น PE 2มานะต่อช็อคหน้า20 ปอนด์แล้วก็ใช้หัวจิกของนักกบ3ย่านนะครับขนาด10 กรัมนะก็เป็นปลายางจีน3 นิ้วห้อยเบ็ด3ทางท้องหน่อยสำหรับน้ำเช้านะครับ นะส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเก็บตกนี่บอกตามตรงประกอบไม่ทัน <laughs> ใกล้เวลาแล้วนะเป็นคันเวท UL 2-5 ลอกก็เป็นเบอร์ C 2000S นะเป็น spool ตื้นนะครับ สายในลอกเนี่ยเป็น PE 0.6 ต่อช็อคหน้า16 ปอนด์นะแต่ยังไม่ได้ประกอบเลยเพราะว่าไม่ทันเวลาแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสัก2 นาที นะเดี๋ยวว่ากันลุยเฮ้ยโอ้โหเอากันแล้วเว้ย เดี๋ยว
คนแรกอะประกอบ เอ้าหลุมนวินขึ้นอีกแล้ว
นวิน
หลุมนวินขึ้นอีกแล้ว
ทิ้งหลุมเหรอทิ้งหลุมเหรอ เป็นอย่างนี้ นะเริ่มแล้วทุกคน8 โมงตรงพอดี เฮ้ย บังฟานโดนนะ อย่าบอกนะว่า เรามาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งถนนแดกดีเนี่ย <laughs> หยาบเลยนะ ที่บ่าย
บอกแล้วทีเด็ดหลุมนั้นแต่คนมันเยอะ
สวัสดีครับผม มาสายนะ <laughs> เฮ้ย ล้วงสิครับ บ่อมัน รูปทรงเอียงๆนะทุกคน มันทำให้เราตียากหน่อยนะ ต้องใส่ต้องวิ่งไปฝั่งนู้นมาโซนที่บังฟานกับน้าโต้งอยู่นี่กัดเดือดเลยนะ ยืนเรียงหน้าอย่างนี้โดนกันทุกคนนะ 4-5 คนเลยนะ อะไรวะ <laughs> กูอีกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าซวยเพราะใครนะ ไม่ได้เรื่องแล้วทุกคนต้องเดินแล้วต้องเดิน อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อ้าว ตกลงมันมีปลาไหมเนี่ย พอเราเดินถอนออกมาจากจุดที่เรายืนอยู่ปลากินน้ำข้างเลยนะ ตกลงเป็นที่อะไรกันแน่ครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย เริ่มมานะบริเวณหน้าเราหรือเราจะกลับไปที่เดิมดี เราจะเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือเราจะ <laughs> เชื่อในสิ่งที่เราเลือกดีวะทุกคน200 โล ช้าไม่ได้นะ หมดนะโทษนะครับหลังเดินนะฮะ โทษครับโทษครับหลังนะครับแถวนี้เขาว่าปลาเยอะเหรอ เดินมาหัวบ่อเลยนะ มีตัววะ เดินมาปลาไปแดก <laughs> ตัวสวยของวงการ <laughs> เฮ้ย มีแท็บมีแท็บ มีแท็บใกล้ๆอะ อะไรวะ มันอะไรวะเนี่ย มันมีเนินไหมพี่แถวเนี้ย ไม่มีนะมีปะ
ไม่รู้
มันสะดุดสองทีแล้วมันไม่โดนตัวเลย ตบเหรอ สองทีซ้อนเลยนะ นี่แล้วนี่แล้วเอาจนได้ทีที่สาม อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด พี่ครับผมยืมครีมหน่อยนะครับ ตบอยู่สองทีนะ เดี๋ยวก็เผลอ ใกล้ๆเลย ผมว่าเอ๊ะทำไมมันตบไม่โดนนึกว่า ชนในเนินดินนะมันปึ๊กปึ๊ก น่าจะเป็นอาการป่ามากกว่า ตัวแรกมาแล้ว ตียืดออกไปหน่อย สงสัยขึ้นมาแล้วไอตัวที่อยู่ใกล้เมื่อกี้ นี่เอาจังหวะโรย ตัวที่สอง อย่าดื้ออย่าดื้อโอ้โห สาวไม่ปั๊มเลยนะ สายมันล่อนขึ้นมานะทุกคน ยังหลุดอีก ไม่เป็นไรตัวมันเล็กอะ เราคัดไซส์อยู่แล้ว ตกปลาอย่างนี้ เมื่อไหร่จะรวยวะเนี่ย กัดไม่เลิก แล้ววันนี้ฝั่งถนนรู้สึกจะ ดุเดือดมากกว่านะ วือหวาวือหวา ยืดออกไป ใกล้ๆมีตัวก็ โอ้โห จั่วเละเลย เขาเรียกให้เรานั่งฝั่งนู้นก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าดื้อเลย แล้วก็เอามาแอบจั่ว ไอ้แหลมตรงนี้นี่ หลายตัวแล้วเนี่ย มันกัดปลายางตัวเล็กเหรอนะก้าว
ตัวใหญ่ครับ3 นิ้ว
กัด3 นิ้วใช่ไหม
นี่ก็ตัวเล็กหลุดไป2ตัว แต่ได้ขึ้นมาตัวไม่เล็กนะตัวใช้ได้
ครับ
นี่มาหลุดบนฝั่ง
ไซส์ดีนี่แหละ โอ้นาก้าวมาแอบจั่วอย่างนี้ได้ไปหลายตัวนะ
ทีแรกก็ใบ้ๆอยู่เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวผมไปได้หัวบ่อมาตัว
เสียดายนะมันกินหัวบ่อเยอะเหมือนกัน
ครับแต่มันฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะชัดกว่านะ
ฝั่งนู้นชัดเนี่ยมัน อยู่ขอบ
ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ ฝั่งนี้หัวก็น้อย โอ้โห น้องที่มากับผมรวยแล้ว อะไรเนี่ย
ก็สีเขียวมันจะชัดเจนอยู่นะ สีน้ำเงินโดนตัวเล็กก็สองตัว
เราก็หัว10ทำไมไม่กินเราอะ ก็เอาจั่วยับเลยมันมีได้5ตัวแล้วนะ มานั่ง แกมาแอบกอเงียบๆอยู่เนี่ย เราเดินไปเดินมาได้ตัวเดียว <laughs> แกมาดักตื้อกอแบบที่ที่ไม่มีคน เราไปเบียดไปแย่งมานี่ได้ตัวเดียว โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น หัวจิก6 กรัมแล้วก็ปลายางตัวเล็กๆลงดูหน่อยนะครับโหนักข่าวจั่วไม่เลิกเลย <laughs> เพราะว่าเราใช้ หัวหนักแล้วก็ ปลายาง3 นิ้วมันไม่กินนะ ไม่กินในที่นี้คือไม่กินเรานะ <laughs> นักก้าวจั่วไม่เลิกเลยแต่ของเรามันไม่กินจริงๆใช้ หัว10เท่ากันแล้วก็ปลายางนี่สีเดียวกันเลย ไม่แดก <laughs> มันเลือกแดกนะก้าวนะไม่แดกผมนะ ให้มันได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรสักอย่าง ผมโหลดให้ หัวมันเล็กลง ปลายางเล็กลงเผื่อแบบ มันจะ มันกลับมาสนใจเราบ้างนะ นี่ฮะ ดูนี่ มาก้าวรอไป6ตัวแล้วแกไป แอบซุ่มยืนเงียบๆบริเวณท้ายบ่ออย่างนี้นะ จั่วเป็นโดนจั่วเป็นโดน เรานี่ เดินให้ควักนะ เดินหาให้ควักนี่ ได้ตัวเดียวนะ แบบว่าชนิดที่ว่าไปเบียดเสียดไปแย่งกับเขามานี่ได้ตัวเดียว นะก้าวก็ยืนเฝ้าหลุมเลย ล่อไป6ตัว คนที่ใช่ดิไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามจริงๆ <laughs> เอ้คนนี้ไม่ใช่ดิพยายามให้ตาย ยังไงปลาก็ไม่กิน หมดแต่หลุมที่ บัง กับน้าโต้งอยู่นี่ยังไม่เลิกกัดเหมือนกันนะ คนละ5-6ตัวไปแล้วนะ อะไรมันจะกัดดีขนาดนั้น โอ้ ตกปลาได้อย่างนี้ ไม่ได้เรื่องอย่างนี้ เดี๋ยว ถ้าอีกสัก5 นาทีไม่กินเดี๋ยวผมจะไปเก็บปลาแล้ว มีตัวหนึ่งก็ต้องรักษามันหน่อย ผ่านมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเราเดินตามหาปลานี้ได้แค่ตัวเดียวนะสรุปในช่วงน้ำเช้าเลยนะผมมายืมกระชังของทางบ่อเขาแล้วก็เดินมาจ่ายตังค์พอดีเลย <laughs> นะตกปลาเขาไปแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยรีบจัดนะทุกคน อย่าไปตามดูนะช่วงเก็บเราจะหาปลาเพิ่มได้หรือเปล่า ลุย6ตัวแล้วเนี่ย
หกแล้วครับ
เรื่องจริงอะ
เรื่องจริงไม่ใช่ข่าวลือ
แล้วผมเดินไปฝั่งนู้นทำไมไม่เรียกผมมั่ง
ก็นะงอนอะไรก็ไม่รู้ไปนั่งฝั่งนู้นคนเดียว
กติกาในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะ เริ่ม 9 โมงนะและจบที่ 12 นาฬิกาเป๊ะนาฬิกาทุกคนน่าจะ GPS หมดนะ
โอเค
แล้วก็ใครได้น้อยที่สุดในวงนี้นะครับเลี้ยงกาแฟ
สองอันดับ
จัดไป
มั้ง ดีกว่า
2 อันดับท้ายนะครับหารการเลี้ยงกาแฟบัง
ทั้งผมหรือเปล่า
ไม่ใช่นะไม่น่าใช่
จริงๆตอนนี้เขาเริ่มแข่งกันแล้วนะแต่เดี๋ยวให้มือใหม่เขาเริ่มกันไปก่อนนะของมันต้องต่อให้หน่อยพอดีบางฟานเขาเอาของมาให้นะครับ เขียนหน้าปกมาว่าโปรเบิร์ตนี่ขนาดไม่เคยไปบอกใครเลยนะเขาลือกันไปไง ก็กลายเป็นว่ารู้กันไปทั่วเลยว่าเราเป็นโปรไปแล้วนี่ขนาดไม่ได้ไปโฆษณาที่ไหนเลยนะว่าเป็นโปรนะ คนยังรู้ฟอ เบิร์ดเทพปากอ เสียหมด เราเล่นเกมผ่านมาประมาณสัก1ชั่วโมงนิดๆ <laughs> ผมยังไม่มีปลามากระแทกสักตัวเลยนะครับก็พยายามจะไล่เหยื่อ ทุกเหยื่อแล้วนะเดี๋ยวมาจบที่กาแลนแล้วกัน นะเดี๋ยวลองตื้อกาแลนสัก10 นาที ว่ามันมีตัวมากัดเราหรือเปล่า นะแต่ตรงที่ผมอยู่เนี่ย น้าโต้งหรือว่าน้าต้นเดินมาเสียบนี่ก็ได้กันไปคนละตัว นะสรุปเลยในช่วง1ชั่วโมงแรกที่ผ่านมาเนี่ย บางฟา1ตัว น้าต้น1ตัวแล้วก็ น้าโต้ง1ตัวนะเราเล่นด้วยกันทั้งหมด5คน มีผมกับน้าพีทอีก2คนที่ยังไม่ได้ปลา <laughs> หัวจะปวดนะ สงสัยวันนี้นะ ได้จะต้องแดกกาแฟแพ้เขาแล้ว <laughs> คือคนที่ได้ที่โหลกับรองโหลนี่ต้องเป็นคนเลี้ยงนะสำหรับกาแฟมือนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร มันตัดสิน 12 นาฬิกาก็ถือว่า ยังพอมีเวลาอีกพอสมควร ตอนนี้ คนละตัวแค่3คนเอง ปลามันเริ่มกัดยากแล้ว แล้วก็ เท่าที่ผม นั่งมองอยู่เนี่ยนวินนี่ก็เพิ่งได้ตัวไปแกก็ได้จากปลั๊กนะ แกได้ปลาเนี่ยคือ1เหยื่อ1ตัว <laughs> กัดลูกอมมั่งดีคอนแทคมั่งยูลา กระดีปลากอนะคือมันกัดเหยื่อหลากหลายไปหมดนะครับผมก็เลือกที่จะตามไม่ถูกอะ ที่บอกไปเลยเพิ่งได้ตัวเดียวครับ แล้วโต้งมายืนเสียบข้างๆแป๊บเดียวนะมาตีไม่ถึง5ไม้มายกกระดี่ก็ได้ไป ซึ่งก่อนหน้านี้ ผม ยกกระดี่อยู่ตั้งนานมันก็ไม่กินผมอะ <laughs> หมายความว่ายังไงวะทุกคน ใครมาเสียบก็ประสบความสำเร็จ มีแค่คนที่นั่งเฝ้าหลุมอยู่เนี่ยไม่กิน ให้มันได้อย่างนี้ นะเห็นเขาเคาะปักกิน เราก็พยายามทำตามเขาแม่งก็ไม่แดก โอ้ย มีน้าเดินมาเสียบข้างๆมาเคาะปักอีก ตีเสียใหม่ก็กิน ผมพยายามจะ ไม่แบบจิตหลุดไปตามเขานะพยายามจะนิ่งๆแล้วนะพยายามจะไม่เดินล่อนไปไหนแล้ว ก็จะปักหลักสู้นะ เพราะลองเดินแล้ววันนี้ผมเดินไม่เจอปลานะ จะลองนั่งทนๆดูสัก หลุมละครึ่งชั่วโมง40 นาทีอะไรเงี้ยคือไม่กินค่อยขยับ แต่ที่หลุมเนี้ยผมนั่งนานหน่อยก็เพราะว่า ซ้ายขวามันกินอ่ะ มันก็ทำให้เราไม่อยากจะลุกหนีไปไหนอ่ะ มันแปลกตรงที่มันไม่กินเราแล้วนะ <laughs> มีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ ผมข้ามไปตกอยู่ฝั่งนู้นพักใหญ่เลย มันเป็นท้ายลมนะลมมันกดเฉียงเฉียงใส่หน้าเรานี่ตียาก ยิ่งเล่นเป็นพวกเหยื่อกระดี ยกสายปิวไปปิวมาสายมันตกท้องช้างอยู่ตลอดเวลา ปลากัดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็ยังไม่มีปลากัดนะ พูดให้ฟังไว้ก่อนนะ ทำนองนี้นะเดี๋ยวขอตีตรงนี้พักใหญ่ๆถ้าไม่กินก็ต้องขยับหาตัวอีกหนึ่งรอบ เลย ดูไม่ติดแล้ว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น กลัวไม่ได้ปลา <laughs> นั่นน่ะสิ เมนูอะไรดีครับเนี่ย <laughs> เอ๊ ต้อง add on วิปครีมอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยย้ายมาโดนเลยเว้ยไม้แรก <laughs> โอ้ยนั่งดีดใบกระท่อมอยู่ได้ตั้งนาน
ผมขอช้อนเป็นบุญมือหน่อยได้ปะ ผมขอช้อนเป็นบุญมือหน่อยได้ปะ
<laughs> รีบจอนะเดี๋ยวเผื่อไม่มีโอกาสนั้นแล้ว
เออปลายางเหรอ
ไม่ใช่ครับสปายสิครับ
ว้าวว่า เออ
มันกัดสปายเราจะไปใช้อะไรล่ะครับ
ไอเห็นคลิปยกกระดีมากในคลิปอะรอแต่หางโหนน
นี่ก่อนมานี่ผมไปแกะเทปบังนะเนี่ย ดูว่าวิธียกสปายยกยังไง
ไฟป่าสบายแล้ว ขาดน้อย นี่นะ
อย่าดื้ออย่าดื้อจะหลุดตรงนี้แหละ
ครับ มาไม้เดียวเลยนะแดงไว้ตรงนี้นี่
มีตัวตรงนี้มีตัว
โอ้โหเกาะจมูกเลย
อันนี้เหรอครับบังเขาเรียกอะไรนะปลาเท้าอ่ะเท้าอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นะไอ้ตัวนี้หลังดำนะหลังดำตัวขาวท้องส้มนะไม่รู้เรียกสีอะไร
<laughs> คนทำยังไม่รู้เลยตั้งแต่9 โมงนะทุกคนตัวแรกเพิ่งจะมา
แต่ตัวนี้สำคัญนะ
นี่ตกโชว์เลยเนี่ย
ตัวนี้สำคัญตัวนี้สำคัญ
ตัวนี้นะ
ตัวไม่เสียไม่เสียแฟนนะตัวเนี้ย
ตัวนี้อาจจะทำให้เราไม่เสียเงิน <laughs> คนเสียเงินนั่งอยู่ฝั่งนู้น
งั้นผมเก็บไว้ให้แม่ค้าไปเลยดีกว่า
ใช่ไม่งั้นเราก็ต้องวิ่งไปที่นู่นอีกนะ
ใช่ผมงั้นผมก็ต้องวิ่งอยู่แล้ว ผมวิ่งไปส่งที่บ้านเขาได้เลยไง2-3 ทุ่มผมก็ไปส่งได้ แต่ถ้า ก่อนทุ่มผมวิ่งเข้าตลาดจะใกล้บ้านผม แต่ถ้า2-3 ทุ่มผมต้องวิ่งไปส่งบ้านเขา แต่ก็โทรไปบอกเขาได้เลย บางทีก็เอาปลา
โอ้ยโทษครับโทษครับ ทำไมมันกัดสปายดีอย่างนี้เนี่ย จะไม่กัดเหยื่ออื่นเลยเหรอ ได้ก่อนไม่ใช่ว่าได้เยอะนะ <laughs>
เขาได้ไหมนะเว้ย
ได้ครับได้ครับ อย่าให้เอาจริง โอ้โหป่าเยอะจริงเลยแถวนี้ <laughs> ใช่ ไม่ใช่ที่ของเราแล้ว ปลายปากเลยตัวนี้หวานหน่อยหวานหวานหน่อย กลัวเดี๋ยวมันแบบสะบัดปึ๊ดหลุดไปเลยนะ ผมว่าจะหลุดก็อีตรงพะวงกล้องเนี่ย <laughs> สวิงนะขอยืมหน่อยนะครับ บิดกล้องไปมานี่ ปลาหลุดสรุป ขอบคุณ <laughs> อย่าวอกแวก เป็นตัวที่2สำหรับในช่วงปลาเกมนะทุกคน ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นไฟไทเกอร์ขนาด 2.0 นะครับนะแต่ก็ยังนั่งหมายเดิมอยู่โอ้โหตัวนี้กระชากแวดไปเลย วันนี้ต้องตื้อๆทนๆหน่อย เวลาในการแข่งขันนี่เหลืออีกประมาณสัก 30 นาที ผม มาเล่นเปลี่ยนเป็นไอ้กาเลตดูบ้างนะครับเพราะว่า เหยื่อกระดี่ที่เราใช้อยู่เมื่อกี้ มันเงียบไปพักใหญ่ๆแล้ว รัวเลยนะหลังจากที่ผมได้ตัวขึ้นมาเนี่ย ใครมาอยู่ข้างๆนี้น่าจะขึ้นไปประมาณสัก4ตัวได้รวมๆนะ จังหวะไม่ถึง10นาที เหมือนปลามันเคลื่อนมากินก็กินรัวๆเลยแล้วพอหยุดก็จะเงียบไปพักใหญ่ๆอยู่ พูดยากว่ะ <laughs> มันเหมาะกับการนั่งตื้อหรือว่าควรจะเดินทิ่มหา อันนี้ก็ บอกยากจริงๆเพราะว่าผมเดินมา ทิ่มหลุมเนี่ย ไม้แรกก็โดนเลยก็นั่งตื้ออีกไม่ถึง10นาทีก็มีตัวขึ้นมานะ เลยแบบ ยังลังเลอยู่นะ <laughs> ว่า จะเดินต่อหรือว่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ยันหมดเวลาเลย นะเดี๋ยวขอตื้อตรงนี้สัก10นาทีแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงใกล้หมดเวลาค่อยเดิน ตอนนี้มี ที่ได้2ตัวนี้มีผมมีบังฟานแล้วก็มีน้าต้นนะ ได้ตัวเดียวก็คือน้าโต้ง คนที่ยังไม่ได้ก็คือน้าหนุ่มกับน้าพีทนะน่าจะเป็นเจ้าภาพสำหรับวันนี้ <laughs> นะวันนี้ดูแล้วเรานำ2ตัวนี้โอกาสกินฟรีนี้ค่อนข้างจะสูง โอกาสจะได้กินกาแฟฟรีนี่ค่อนข้างลอยลำเลย ถือว่า ปลามาได้ถูกที่ถูกเวลานะ <laughs> ดาวเช้าได้ตัวเดียวดาวเช้าไม่นับนะหลังจาก9โมงมานี้เริ่มเก็บเราก็เริ่มเล่นเกมกัน หาเศรษฐี <laughs> หาเศรษฐีเลี้ยงกาแฟนะทำนองนี้อีก10นาทีดูที่ว่าระหว่างนี้นะอาจจะมีใคร ได้ตัวขยับเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าจะมีใครขยับหนีจาก2ตัวเป็น3ตัวได้ไหมนะกลุ่มที่นำกับกลุ่มที่ตาม ดูที่ว่า กลุ่มไหนจะเริ่มขยับก่อนกันเดี๋ยวมาสรุปอีกทีตอนเที่ยงเลย กาแฟฟรีนี่มันชื่นใจจริงๆ <laughs> นะรางวัลแห่งความสำเร็จเป็นกาแฟฟรี1แก้วคนที่ ไม่ได้ปลา2คนสุดท้ายเป็นคนเลี้ยง <laughs> วันนี้ก็คือน้าหนุ่มกับน้าพีทเป็นเจ้าภาพสำหรับวันนี้นะทุกคนฉลองให้กันหน่อย
กำลังประจานอยู่
กาแฟฟรีมันอร่อยจริงดีนะให้โอมโทรไปเช็คก่อน ขนไป20ตัวนี่เรียบร้อยเลย ทุกคนจริงดิ เดี๋ยว ไม่อยู่ได้ไงวะ <laughs> เรื่องจริงไม่ใช่ข่าวเลยโอ้โหเบี้ยวใหญ่เลยทีนี้
อย่าล้นดิ
ยิ่งรีบยิ่งเบี้ยว จุงมานะจังหวะหยุดปึ้งเลย ไม่อยู่ได้ยังไงวะ โอ้จังหวะชัดมากอะ <laughs> มีชักกระตุกมีชักกระตุก แล้วต้นน้ำเช้าอะไร
ชาร์จตัวเดียวเหมือนกันครับ
อ๋อใช่ว่าน้ำเช้าให้มือใหม่เขาตกกัน
อันที่เหลือเราก็เก็บไว้
ใช่เราตกเมื่อไหร่ก็ได้
รอบหน้าผมให้แก้มือนะ
โอเคโอเค นะตอนนี้ก็กำลังจะ5 โมงเย็นแล้วนะทุกคนนะผลประกอบการก็เป็นไปตามคาดเลย <laughs> เจ๊ง <laughs> นะวันนี้ได้ปลาทั้งหมดแค่3ตัวนะตั้งแต่หลังเที่ยงวันไปหาปลาเพิ่มไม่ได้เลยนะ เราเดินข้ามฝั่งมาลองเคาะลองกอหานะบริเวณที่ปลากินพวกเหยื่อปักดีนะมาพยายามแล้วทำยังไงมันก็ไม่กิน แต่เราตกไม่เก่งไม่เป็นไรนะเพราะว่าเพื่อนเราตกเก่ง <laughs> นะปลารวมทีมของเราวันนี้ดูและผลประกอบการไม่น่าจะขาดทุนเดี๋ยวเอาปลาไปขายนี่น่าจะท่วม <laughs> นะประมาณนี้กินกาแฟฟรีแล้วสบายใจไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
จ้า
วันนี้บังจบกี่ตัวครับ
ตอนนี้9
กระดีล้วนเลย
ตอนนี้9ยังไม่หมดเวลาถ้าว่าหมดเวลาน่าจะ15
โอ้โห แล้วนั้นหนุ่มจะอยู่ยังไงครับวันนี้
รถกู
ไม่ธรรมดาถ้าว่าเอาจริงมันจะเป็นงี้แหละ ไอ้วันทริปไหนที่เห็นได้น้อยคืออ่อยให้